ก็พวกผมในนามของคณะจักรยานทีมไม้ค้ำตะวัน ก็ขอขอบคุณทางแบมะ แล้วก็พรรคพวกคณะของอำเภอยี่งอเป็นอย่างยิ่ง ที่สนับสนุนในการปั่นมาครั้งนี้ในสองน่องท่องภาคใต้เนี่ยนะครับของทีมเรา ซึ่งทุกครั้งที่มาตั้งแต่ปีที่แล้วจนกระทั่งถึงปีนี้ เราก็ได้รับความสนับสนุนจากแบมะเป็นอย่างดีนะครับ เพราะว่าหลายครั้งหลายหนและที่ชวนพรรคพวกมาเขาก็ไม่ค่อยกล้ามาอันนี้อาจารย์สมพล แล้วก็ตาเดชอาจารย์นิยมอะไรพวกนี้ก็เลยอยากจะปั่นนำร่องให้ จนปีนี้เป็นครั้งที่สองว่าเรานำร่องมาตั้งแต่ ทุ่งสงจนกระทั่งถึงโกลกพรุ่งนี้นะครับ ก็เราก็ได้คล้ายๆว่าได้แบมะนำไปในทิศทางที่เรียกว่าไม่เคยไปนะครับ อย่างเช่นเขา ยีราแปเมื่อวาน ก็เราไม่เคยไปเราก็ได้สัมผัสแล้ว แล้วก็วันนี้ได้ไปสัมผัสน้ำตกซิโป อีกมันนั้นยิ่งประทับใจมากนะครับ ผมและคณะก็ขอขอบคุณเป็นอย่างยิ่งครับผมขอขอบคุณจากใจจริงครับผมครับ
เชิญครับ
ผมในนามตัวแทน ทีมจักรยานอำเภอยี่งอ แล้วก็เบยาตัวแทนจาก
พาบูไบ
นราธิวาสพาวเวอร์ไบฮะ
จังหวัดนราธิวาส
แล้วก็รู้สึกว่าซาบซึ้งที่ได้เป็นเกียรติ
อืม
ในการต้อนรับในครั้งนี้ฮะ
ครับ
โอกาสต่อไปถ้ามีโอกาสก็ คง เหมือนเดิมฮะเพราะว่าการปั่นจักรยานนี้เรา
ครับครับ
ต้องการสร้างมิตรภาพระหว่างอายุนี่ มันไม่เกี่ยวอายุน้อยอายุมากนี่ก็เป็นเพื่อนกันได้แล้วก็
อืม
ถ้าปั่นจักรยานแล้วจะทำให้จิตใจเรานี่มันสงบก็ไม่คิดมากเพราะว่าเราเรามีแต่ให้
ครับ
เราอยากให้นักปั่นทุกคนนะมีความคิดแบบนี้ไม่ใช่ว่า เราทำอะไร อยากให้ว่า อยากได้ตัวนี้เราก็หยิบตัวนี้มาไม่อยากให้อยากได้ตัวนี้แล้วก็ไปหยิบตัวอื่นแล้วให้มันชนตัวนี้แล้วก็ซึ่งได้ตัวนี้มานี่ บางทีในสังคม สิ่งนี้มันเกิดมามากเพราะว่าคนเราอะ อยากได้ตรงๆมันเอาไม่ได้เลยต้องใช้วิธี แทงตัวอื่นมา แทงตัวนี้เพื่อให้ได้ตัวนี้
เออ
เอ่อแบบสนุกนี่เราไม่ไม่เอาเพราะคนเราถ้าถ้าเรามีนิสัยแบบนี้มันไม่เจริญ
อ่า ครับ
อีกอย่างหนึ่ง แนวหลักทางศาสนาหลักอะไรอยู่นี่มันมันไม่ไม่ไม่ใช่เพราะว่าถ้าเป็นเพื่อนกันถ้าเราไม่ไม่ตรงไปตรงมานี่มัน มันไม่ใช่ถ้าถ้านั้นเราเล่นจักรยานเรามีอะไรเราก็บอก มันเรามาปั่นเยอะๆแบบนี้เรามีอะไรเราก็บอก เราก็อยากได้แบบนี้เป็นเพื่อนกันเราอยากบอกตรงๆไม่พอใจอะไรตรงไหนแล้วก็ตรงๆเล่นจักรยานก็มันได้สิ่งนี้เพราะว่าถึงเวลาที่เราปั่นเหนื่อยอะไรแบบนี้ เราก็จะหลุดปากออกว่าเหนื่อยแล้วเพื่อนเราเหนื่อยเราก็ต้องเข้าใจถ้าเราเพื่อนเราเหนื่อยเราไม่เหนื่อยเราไม่เข้าใจอันนี้มันอยู่ร่วมกันไม่ได้
ครับครับ
สิ่งนี้เราอยากให้นักปั่นจักรยานทั่วๆไปก็สัมผัสนะแล้วก็อีกอย่างหนึ่ง พื้นฐานของคนเราใช่ไหมไม่ว่าอยู่ที่ไหนพวกผมก็เคยเที่ยวมาหลายประเทศเหมือนกัน คือว่าพื้นฐานของคนเรายิ่งอยู่ในชนบทอะไรแบบนี้ คนมันจะดีทุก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 ชาติเหมือนเขมรลาวอะไรแบบนี้เหมือนเขมรผมเคยไปนะเขาบอกว่าคนเขมรไม่ดีอย่างนี้พอเราไปสัมผัสจริงๆเขาก็ไม่มีอะไรมีอะไรก็ก็ช่วยเหลือเรา
อืม
ทีนี้ เราว่าพื้นฐานของคนเราใช่ไหม มันคนดีหมดนอกจากว่ามีสิ่งแวดล้อมอะไรที่มารุมเร้าเขาให้เป็นคนชั่วอะไรเงี้ยเนี่ย ฉะนั้นเรา มีจักรยานเราก็ปั่นจักรยานจิตใจเราดีแล้วก็พยายามบอกบอกต่อๆไปว่าเออมีจักรยานเรา มีสุขภาพดีหนึ่งแล้วก็จิตใจดีแล้วก็มีได้เพื่อนดีๆผมผมว่ามันไม่เสียหายเพราะว่าต่อไปนี้ เพื่อนๆที่ว่าได้ได้ดูคลิปนี้หรือว่ามีอะไรที่ว่าเข้าเว็บเข้าอะไรนะก็อยากเชิญชวนมาที่นี่มาสัมผัสตัวเองเพราะว่าบางที เหมือนที่บอกกันแหละถ้าไม่อยู่ที่นี่เขาก็ไม่รู้ถ้าไม่มาที่นี่เขาก็ไม่รู้ใช่ไหม ทีนี้สื่อเขาเป็นธุรกิจ เขาทำยังไงก็ได้เพื่อจะให้ได้เงินถ้าเขาบอกดีเขาก็ดีถ้าเขาของดีเขาบอกไม่ดีก็ไม่ดีเพราะว่านี่สื่อนี่สำคัญทุกวันนี้เพราะว่า เราบางทีเราจะไป เขาเรียกว่า ไป เขาเรียกว่าอะไรนะ ไปตัดสินคนคนหนึ่งใช่ไหม ซึ่งบางครั้งบางคราวเราไปตัดสินเขาผิดใช่ไหมแต่เขาตราหน้าว่าผิดแล้วทีนี้เรามาแก้ใหม่นี่มันมันไม่ได้ฉะนั้น คนเรา เราจะไปบอกว่าเขาผิดถูกเราต้องไตร่ตรองอะไรอย่างดีก่อนก่อนพูดฉะนั้นสุดท้ายผมขอบอกทุกทุกท่านหรือว่าทุกๆคนว่า คำพูดของเรานี้ถ้ามันอยู่ในตัวเรานะมันเป็น ลูกน้องเราแต่ถ้าเราพูดออกไปแล้วเขาจะเป็นนายเราเราพูดยังไงก็ต้องพูดอย่างนั้นอันนี้ฝากให้ทุกคนนะว่า พูด ในสิ่งที่ดีๆ เราเป็นเพื่อนกันสิ่งที่ดีๆเราก็ออกมาสิ่งที่ไม่ดีเราก็เก็บไว้ ถ้าเราจะระเบิดออกมาจริงๆเราก็คุยต่อตัวต่อตัวอย่าไปประจานเขาต่อหน้าคนอื่นมันไม่ดีอันนี้ฝากให้ถ้าเล่นจักรยานจริงๆนะ ต้องมีน้ำใจ เนี่ยน้ำใจเนี่ยสำคัญที่สุดเพราะว่าถ้าเราอยู่ที่ไหนไม่ว่าศาสนาใดนะถ้าเรามีน้ำใจให้กันน้ำใจนั้นจะมาหาเราในภายหลัง ผมก็ฝากแค่นี้นะครับ
ครับ
พ่อใบยามีอะไรจะคุย
คือครับสวัสดีครับพอดีผมเนี่ย เป็นเรื่องโดยบังเอิญ โดยบังเอิญจริงๆนะครับ ที่ได้มาพบกับมาทีมไม้ค้ำตะวัน โดยที่ว่าไม่ได้ตั้งใจเพียงแต่ว่ารู้ข่าวมาแต่ทางไม้ไม้ค้ำตะวันเนี่ยทีมเนี่ยเขาไม่ได้มาประสานใช่ไหม แล้วพอทราบที่เนี่ยกูว่าคือทีมค้ำตะวันมาบ้านเราแล้วก็คืออยากจะช่วยเหลือบ้างอะไรพอพอที่จะช่วยได้ ก็เลยมาช่วย ส่งเสริมให้กับแบมะไงมาประสานทีมกับแบมะ ก็ช่วยได้เท่านี้ผมเองก็ไม่ทราบว่าการช่วยเหลือในครั้งครั้งนี้เนี่ย จะจะสุขใจมากสักเพียงใดผมก็ไม่สามารถที่จะบอกได้นอกนอกจากว่าทีมไม้ค้ำตะวันเองเป็นผู้ที่ว่า จะบ่งบอกได้นะลักษณะการที่ว่ามาเยี่ยมนาที่ว่ามันนี้
อืม อืม
คือในจังหวัดของพวกเราเนี่ย รวมทั้งสามจังหวัดเนี่ย ขอบอกกันตามตรงนะครับมีอะไรดีๆเยอะ ถ้าพี่น้องเราเนี่ยที่ว่าเป็นนักปั่นอยากจะมาเที่ยวนั้นเป็นโอกาสดีครับถ้ายังมีชีวิตอยู่
อืม
ถ้ามีกำลังอยู่นะครับเรื่องจักรยานไม่สำคัญแต่ถ้าจะมาและประสานคนในพื้นที่ผมรับรองนะครับว่า
อืม
อืม
ท่านสามารถที่จะหาความสุขได้ยิ่งกว่าต่างประเทศ
ครับ
ฉะนั้นขอฝากตรงนี้นะครับสำหรับพี่น้องสองล้อทุกคนที่ใช้น่องปั่นเนี่ย
อืมฮึ
ถ้าคิดจะมานาที่ว่านั่นแหละคือคิดถูกแล้ว นะ ไม่ใช่เฉพาะอำเภอเมืองนะมีอยู่สิบสามอำเภอคือทุกอำเภอน่ะมีดีหมดเลย
อืมอืม
ถ้าไม่มาสัมผัส ก็ไม่โชคดีเหมือนกับไม้ค้ำตะวันฉะนั้นต้องมาสัมผัสเอง ถึงจะได้รู้รสชาติว่าที่นี่เขามีอะไรดีครับขอบคุณมากครับ
ครับครับขอบคุณมากครับผมครับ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 
ครับขอบคุณครับ
การหน้า